ยังไงเลือกคืนให้ธีรทรเข้าซ้ายลองยิงลูกนี้โอ้โห
ธีรศิลป์ให้มาที่ธีรทรครับแล้วตั้งป้อมกดด้วยซ้ายลูกนี้ครับ วางเท้ายิงนี่ถือว่าใช้ได้แล้วครับแต่ว่าบอลนี่ติดสายก้อย
ยกเข้ามาลูกนี้ธีรทรล่วงลงไปเอาละครับฟรีคิกระยะได้ลุ้นเลยครับของไทย กำแพงนี่ก็เต็มอัตราศึกเหมือนกันเอาครับธีรทรเลือกซ้าย บินปัดทิ้งออกไปได้ครับสุดจันทร์
ยิงตรงกรอบครั้งแรกของทีมชาติไทยมาจากฟรีคิกนะครับดูครับธีรทรปั่นก็ถือว่าไม่หนีมือสุจันทร์เปร่ามากนะครับก็บินปัดไปได้สบายเน้นความแรงเขาว่าครับจังหวะนี้
เอาบดินทร์เป็นตัวและจังหวะนี้หลุดเข้ามามีโอกาสยิงโอ้โห บอลมันข้ามคานออกไปแบบ มีลุ้นเลยนะครับจังหวะยิงลูกนี้ของดังดิลอน
ดูครับจังหวะนี้หม่งมาแล้วก็ไม่ล้ำหน้านะครับประมาทครับลูกนี้แล้วก็ซัดเลยครับไม่จับ
ไปแล้วครับฮาชาทุ่มเข้ามาลูกนี้โดนโหม่งสกัดไว้ได้ แต่บอลยังไม่ออกนะครับยังเป็นศรีลังกาที่หยอดลูกนี้เข้ามา ทิศซองครับมงทิ้งสารัตเอาครับขวางออกมาให้ธิติพันธ์แม่นหรือไม่แม่นเลียดเข้ามาลูกนี้ปฐมพลยิงโอ้โห ไปติดชะมดออกนะครับ
ดูครับหาช่องเจาะแล้วแทงมาลูกนี้ครับแต่งบอลหนึ่งจังหวะแล้วก็ต้องรีบยิงแล้วนะครับ
ครับ คืนกลับมาให้กับพิธิวัฒน์สายอีกทีไหมยิงลูกนี้โอ้โห ล่วงเลยชะมด นับเลยครับตอนนี้นับ
ครับง้างแล้วกดด้วยซ้ายเข้าศีรษะเต็มๆเลยครับน่าเห็นใจครับลูกนี้
ทีมไทยยังได้ใหม่ลองยิงดูอีกทีหนึ่งลูกนี้โดยทางธิติพันธ์
แล้วก็ เป็นคนเดิมอีกแล้วครับ ชมดิวชาญนะครับ
ขอไปเป็นวีรเทพ
ครับ
มาทิสตองโด หยอดโด่งๆเข้าไปลูกนี้สุจันทร์ปัดทิ้งแต่มาลูกนี้ไทยยังได้อยู่ครับบดินทร์ยิงลูกนี้มาธีรทร พลิกแล้วยิงอีกทีนึงก็ยังติดบล็อก ทิสตองให้มาธีรศิลป์เปิดลูกนี้ ให้พิธิวัฒน์สายอีกทีนึงก็ยังติดบล็อกมาวันนี้นี่ เท้าของผู้เล่นศรีลังกานี่เหมือนมีแม่เหล็กนะครับยิงทีไรนี่ติดบล็อกทุกที ยกมาให้กับธีรศิลป์ทางขวาธีรศิลป์เปิดเลียดๆเข้าไปธิติพันธ์ยิงลูกนี้ก็ยังติดอีกโอ้โห ครับทีมไทยมาธีรศิลป์ลองยิงลูกนี้ก็ยังไม่ผ่านมือของผู้รักษาประตูสุจันทร์ ทิสตองไหลเข้ามาสารัต ยกไปลูกนี้ธิติพันธ์มา ล้ำหน้าไปด้วยครับ
คูลิ่งเบรกนะครับ
ครับ สารัตอีกทีหนึ่ง ยัดเข้ามาตรงกลางปฐมพลคืนสารัตแล้วหยอดมาให้พิธิวัฒน์เปิดเข้ามาลูกนี้เรียบร้อยครับธิติพันธ์พ่วงจันทร์ ประตูที่ต้องการครับนาทีที่34ของทีมชาติไทยออกนำศรีลังกาไปแล้ว
เซต ได้เฮก่อนครับ ดูครับเซตอยู่นานครับแล้ว ยกมา คือกลับมาเนี่ยครับก็แทบจะโล่งๆเลยครับ เริ่มจากสารัชครับมาให้พิธิวัฒน์ หักกลับมาให้ธิติพันธ์พ่วงจันทร์วิ่งเข้ามาวอลเล่ง่ายๆครับลูกนี้ ผมต้องชมพิธิวัฒน์ให้บอลมานี่ง่ายๆเลยครับ
เลือกให้ธีรศิลป์เข้าช่องกับปฐมพลแล้วหยอดมาที่สองตบมาปฐมพลยิงติดแต่ว่าล้ำหน้าไปแล้วครับโอ้โห ไทยยังขึงใหม่ครับเจ้าประตูที่สอง ธิติพันธ์ พิธิวัฒน์ ให้บดินทร์ โยกโยกแล้วลอดขาเอ้าเหมือนแฮนด์บอลแต่ผู้ตัดสินไม่ได้ว่าอะไรเอ้ามาธีรทรให้บดินทร์ยิงลูกนี้โอ้โหโดนบินปัดทิ้งเข้าไปครับโดยสุจันทร์ เอาครับเกมในครึ่งเวลาหลังนะครับเริ่มแล้วไทยในชุดน้ำเงินนะครับเป็นฝ่ายเขี่ยบอลบ้าง ปฐมพลโดนดักหน้าไว้ยังไม่ยิงครับให้ที่ซอง เปิดมาสัสลักเข้าขวาขวาเปิดหักเข้ามาโดนดักไว้ได้ เกือบจะถึงธิติพันธ์นะครับใช่ครับวีระเทพให้มาธิติพันธ์ ทิสตองวีระเทพซ้ายลูกนี้มา มันบานออกไปครับ เอาครับบอลเริ่มเดินทางเปลี่ยนฝั่งมา วีระเทพเข้าช่องมาลูกนี้เปิดไม่เปิดทิศตองมาแล้วก็ลูกนี้ปฐมพลยิงโอ้โหเข้ายังไม่เข้าครับยังไม่ผ่านเส้น โอ้โห เกือบจะเข้าอยู่แล้วนะครับแต่ว่าสุจันทร์ก็ยังตามไปคว้าออกมา
จังหวะพุ่งสุดตัวครับดูครับทิสตองโด ดึงจังหวะแล้วก็เปิดมานี่ปฐมพล ยิงมาแล้วตามมา เอื้อมสุดปลายมือเนี่ยครับมันก็ก้ำกึ่งเหมือนพอสมควรนะครับถ้าดูมุมนี้ ดูจังหวะของทิสตองโดดึงหลอกสวยนะครับแล้วยัดเข้ามาปฐมพลแปะลูกนี้ตรงตัวทางสุจันทร์เนี่ยครับแล้วก็ตามมาปัดไว้ได้
สาสลักยอดโค้งเข้ามาโดนปัดแล้วก็ซ้ำอีกทีโดยที่ตองข้ามคาน
หาจังหวะเขาจบนะครับสุดท้ายครับเลือกเปิดมาครับศศลักษณ์พุ่งลงมาปัดแล้วก็เข้าทางปืนของทิสตองโด เอาครับเตรียมที่จะเปิดฟรีคิกเข้ามาธีราทร
สายของธีรทรหยอดเข้ามาลูกนี้โอ้โห พุ่งมงแต่ว่าไม่โดนครับจักรพันธ์
เฉิดฉายเลยครับจักรพันธ์ดูครับคอสเข้ามาของธีราทรแล้วดูครับจักรพันธ์อุดเลยจักรพันธ์ไปนี่ยังมีทั้งธีร
กับวีระเทพแล้วลูกนี้ยัดเข้ามาตรงกลางสลัก ให้มาธิติพันธ์ มา มีธงอีกแล้วครับไอ้ปฐมพลกระชากผ่านไปได้ปฐมพลจี้เข้าไปในกรอบเขตโทษแล้วยกเข้ามายังโดนสกัดได้ ยังเก็บได้ครับทิศซองโดได้บุกใหม่ครับไทยศศลักษณ์โยกมาแล้วคืนกลับมาพิธิวัฒน์สายแต่งแล้วยิงลูกนี้ก็ไม่ตรงกรอบอีกครับ เรื่องให้วีระเทพโยกมายัดเข้าช่องมาธิติพันธ์มาที่วีระเทพเข้าซ้ายโอ้โห ออกมาเร็วครับสุจันทร์ยังไม่ได้มาครับ วีระเทพ มาที่พิธิวัฒน์ จักรพันธ์ ออกมาทิศทรง วีระเทพแปะจังหวะเดียวหลุดเลยลูกนี้ธิติพันธ์เรียบร้อยไหมไม่เข้าครับโอ้โห บอลมันเบาไป
ดูอีกครั้งครับจังหวะเบิ้ลจังหวะเดียวของทางวีระเทพนะครับหลุดเลยครับแล้วมีให้เลือก2คนนะครับแต่สุดท้ายนี่เป็นธิติพันธ์ที่เล่นนะครับ เข้าขวาของธิติพันธ์แล้วก็ยกลูกนี้ไม่ต้องกรอบด้วยครับสุดท้ายสกัดออกไปได้
กลับมาที่วีระเทพ ให้พิธิวัฒน์ยัดเข้ามาลูกนี้จะพลิกไม่ได้ครับชยาวัฒน์ ยังแข็งแกร่งอยู่ ลากตัดเข้ามาแล้วได้ยิงลูกนี้ก็ติดบล็อกถมพลมาที่ธีรทรเปิดมาลูกนี้มง เป็นสัสลักษณ์นะครับมงโดนเช็ดบางไป มาใหม่อีกทีนึงครับทีมไทย ปฐมพลเล่นกับธีรทร สัสลักษณ์พลิกได้สัสลักษณ์ลูกนี้ล่วงลงไปผู้ตัดสินก็ไม่ได้ว่าอะไรต้องตามเล่นมาชยวัฒน์บอลมาถึงสัสลักษณ์ธีรทรเปิดมาไม่ถึงธีรศิลป์ ไทยเก็บได้ไหมเอาครับมาจักรพันธ์ วีระเทพให้จักรพันธ์แล้วไปที่วีระเทพ ยัดเข้ามาฝากมาวีระเทพหลุดมาวีระเทพลูกนี้ล่วงลงไปไม่ได้อีกครับผู้ตัดสินไม่เป่าเข้าขวา กลับมาวีระเทพซ้ายแล้วเปิดโค้งเข้าไป พุ่งเข้าโหม่งมาไม่โดนครับสัสลักษณ์
ดูครับวีระเทพเปิดมาแล้วโอ้โหสาระครับ พุ่งมงครับหลุดออกไปครับ โดนเฉือนๆด้วยครับโดนไม่เต็มใบน่าเสียดายจังผู้ตัดสินให้คูลิ่งเบรกเลยนะครับ
บอลมาถึงทางปฐมพล โยกตัดเข้ามาปฐมพลให้ช่องมาชยวัฒน์จับได้หยอดมาธีรศิลป์เกี่ยวลงได้แล้วยิงโอ้โหติดบล็อกมีผู้เล่นเสียงการนอนเจ็บอยู่แต่เกมเดินต่อมาที่ทิสซองโดทิสตองเปิดเลียดมาลูกนี้ชาร์จไม่ได้ครับชยวัฒน์ โอ้โห ธีรทร ทิสซอง เปิดเลียดเข้ามาชยวัฒน์เปิดโอ้โหมันก็ยังไปเข้ามือของสุจันทร์อีกให้วีรเทพไปคราวนี้วีรเทพสายเข้ามาลูกนี้อู้ยล่วงลงไป
เดี๋ยวดูอีกครั้งครับจังหวะเปิดของวีระเทพนี่ครับโดนเหนียวก่อนเลยครับปฐมพลเหนียว2คนด้วยซ้ำครับ
โดนคู่เลยครับ
ครับ
โอ้นี่ถ้ามี VAR นี่เสร็จแน่หาชา ทุ่มไกลเข้าไปในกรอบเขตโทษมงได้ แล้วก็จะยิงลูกนี้ยังได้อยู่ครับบอลมาอ้าวแต่ว่าผู้ตัดสินเอามาที่จักรพันธ์ พาขึ้นมาเรื่อยๆ แล้วก็ดึงจังหวะไว้นิดนึง ยัดเข้ามาตรงกลางวรชิตให้บอลมาชยาวัฒน์ แล้วก็ไปที่วรชิต ลูกนี้ยิง 2-0 โอ้โหมาจนได้ครับ โอ้โหทีมไทย ได้ประตูจากวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญนะครับในช่วงทดเวลานาทีสุดท้าย
โอ้โหนวดอยู่นานนะครับพอมีพื้นที่มันเปิดก็ทำให้เนี่ยครับหลุดหมดเลยครับ แล้วชัยวัฒน์ให้มาวรชิตตวัดยิงลูกนี้เสียบมุมเข้าไป ดูครับชัยวัฒน์ดึงรอจังหวะเห็นช่องสกิดให้วรชิตยิงไม่ต้องจับเลยครับเช็ดเสาเข้าไปชัยวัฒน์นี่ให้บอลถือว่าได้เปรียบเลยนะครับ วรชิตเองก็ยิง
ช่วงทดหมดแล้วแล้วผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับ ทีมชาติไทยของเราก็เอาชนะทีมชาติศรีลังกาไปได้2-0นะครับ